2 1โอเค
ไปครับ แล้วลุงก็ถามว่านั่นจะไปไหน
จะไปไหนกันเนี่ย
จะไปผจญภัยค่ะ
ไปผจญภัยเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง Paradorn Sirichaiwongsakul นะคะ Channel ต้นน้ำ Channel แล้วก็ภูผา Channel
โอเค พี่ผารอด้วย
ไปครับมาดูนี่ก่อน เอ้าลืมบอกไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไทรน้อยนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
น่าเราดูดนตรีก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวนะนี่มีการเล่นดนตรีด้วย
ใช่แล้วเราไปกันต่อค่ะ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลุงขอปิด
เฮ้ยดูนะ
ดูนี่เรือส่งอาหาร เรือส่งอาหาร
นี่เป็นเรือส่งอาหารนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะแม่มาแม่มา นู่นเดี๋ยวรอแม่กับยายก่อน
นี่ค่ะนี่ค่ะเรือไปแล้วนะคะ
โอ้โห
เรือไปแล้วค่ะเราไป
เดี๋ยวรอมาก่อนเดี๋ยวรอมาก่อน
ไม่
มาช่วย